สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้ก็สิได้มาตำหมากหุ่งเฮิมอีกเลยได้พี่น้อง <laughs> เกี่ยวไปงูมาก็ตำหมากหุ่งคือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยอาหารเที่ยงเนาะหลังจากมาลงมาแต่เหตุการณ์เหตุงานแหละก็สิประมาณนี้พี่น้องมันก็เป็นตากินตารับประทานอย่างดอกเนาะมันอยู่นำกันหลายคนรวมกันเนาะซึ่งถ้าสิบ่มีอาหารถ้าก็แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแหละพี่น้องตำใส่ปลาแดกขวางขวางเอออันนี้ก็คือผู้เพิ่นย่ำเพิ่นพากเนาะหน้าตาเพิ่นกะรอเราอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
น้องตักหูแหล้ว เขาก็เกลือกระแซบนะเดียวนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อก็ตำหุ้งก็ตอนเที่ยงนี่นะตำหุ้งเฮิมก็ใส่ปู
ว่านับ เอฟซีคนนะ มีหยังอย่าฝากกับ เอฟ ซี เขาก็ฝากแน่เด้อน้องนาลีเอ้ย
เออเอาเดี๋ยวนะมาเด้อพี่น้องเด้
อีกเฮ็ดหยัง
อเป็นอะไรก็ได้คอยติดตามแน่คอยแช่คอยติดตามให้วันนาลีชาแนลในเด้อวันนาลีชาแนลน่ะสูแห้งตอนนี้นะเอากำลังใจวันนาลีชาแนลแน่เพิ่นกินข้าวกับเกลือเพิ่นก็แซ่บอยู่ตอนนี้นั้นมีคนให้กำลังใจให้เพิ่นอาตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย
ได้หลายๆจ้าอันนี้ก็กันเนาะพี่น้องเพื่อนร่วมงานนำกันน่ะกับมาเฮ็ดมาแต่บ้านเดียวกันน่ะก็เป็นพี่น้องญาติพี่น้องกันคือเก่ามาร่วมมางานมีหยังกะฮักแพงแบ่งปันกันไปนี่แหละน้องพี่น้องเอ้ยน้ำเพิ่งเหือเสือเพิ่งปลาคือวันนาลีก็เป็นผู้ที่ว่ากับชีวิตแบบนี้มันก็ก็ยากแล้วพี่น้องเอ้ยก็แต่อาศัยหมู่คู่ไปซะก่อนเนาะเฮามาใหม่เริ่มแรก
ขอขอบใจ ย่ายังว่า ง่ายยังว่าว่าสิว่า
ก็เป็นตาแสบนะพี่น้องมันได้มาหุงนะปัดโตอีกแล้วเดี๋ยวมันเสียดายพี่น้องขาดแนวหนึ่งพี่น้องขาดสิ่งที่แสบที่สุดนัวที่สุดพี่น้องอย่าหูบอกว่าขาดหยังพี่น้องก็คือหมากกอก <laughs> หมากกอกพี่น้องเอ้ยมากอกเบิดตำมาหุงนะขั้นขาดมากอกแล้วก็แสบอยู่แต่บ่ถึงใจปานนั้นเนาะพี่น้องถึงอย่างใดกับยามากินน้ำกันเด้ออาบานนี้ก็สิถาไปเบิ่งในขั้นตอนการตำพี่น้องเอ้ยมีหยังแหน่มาใส่เครื่องปรุงเฮาก็เด้พี่น้องใส่หมกพริกแห้งนะพี่น้องตำหมกหุ่งเฮิมใส่หมกพริกแห้งหมกพริกแห้งนี่สิแซ่บเด้อสำหรับใส่ตำหมกหุ่งพี่น้อง
แต่ก็น่ามันก็กิน
ใช่บอกมันพี่แหงพี่นั่นนะว่า
ฮะ
บอกพี่สดน่ะ
เอาจนน้ำตาไหล
โอ้ผู้ใดก็ว่าสั่งจนน้ำตาไหลบาดนี้แหละไหลแต่น้ำตาให้อยู่ได้เนาะพี่น้องอย่ามันไหลทางอื่นนั่นตีเฟซไหลก็ได้
ให้ทั้งลืมมือเอ๊ะ
<laughs> กินต่ำมาได้แลเนี่ยที่เขาห้องน้ำ มักเผ็ดแห้งมันก็สุสะอยู่แล้ว กินข้าวอยู่ดอกมาอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็กินแต่อาหารบ้านๆเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ตาม
อยู่ในตลาดไกลๆแล้วมันก็มีอันใดมันก็สบายอยู่มี
ตาม นี่พ่อเป็นคนหนองเลยนี่
สวนหมักหุ่งหมักพริกก็มีไกลๆนำมื้อนี้เนี่ยเขาเจ้าก็เอามาตอนให้ได้พี่น้อง
ทำนี่ ไอ้ห้าไปเรื่องของเรื่องแต่ห้าไปจักไปทางเลย
พี่น้องคนไทยเฮาใจดีดีมีน้ำใจเด้อ
การสุดที่รักแท้จะบ่ได้
อันนี้เมื่อ
ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณนำละลายเอ่ยน้องก็ได้ที่ว่า
เมื่อก็มาใหม่มัน
เมื่อ
มีน้ำจิตน้ำใจฮักแพงแบ่งปันเนาะพี่น้อง
ห้าคือจะ เอาแห้งลงขนาดเอาเงินเริ่มแห้ง
ว่า แม่มันมันท่านจักมันจะต้อง
วันนาลีก็ถือว่าเป็นผู้โชคด
มันยังหน่อยเลยยามันแหละ
ีไปทางใดก็เห็น
ว่าจะเจาะจะไป
พอมาเรื่องงานคนนี้นะ กันคือสี่โมงเนาะอันนี้คือสี่โมง
มีข่าวหน้ามันหรอ
หนึ่งข่าวห้าเรือไปเรือดูเรือนั่งกระลาเรือ
อืม
เพื่อนเพื่อนพากันโซเหล่เรื่องนะ เรื่องงานพี่น้อง
อืม สิได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย แดงขั้นล้านเลย <laughs> บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเด้อ อืมขาเบิ่งบัดตั้มแล้วพี่น้องเอ้ยสีสันมันสิออกมาแบบใด เสียดายแต่ขาดบ่มีมะกอกแล้วแนวผัดแสบพานัวเนาะพี่น้อง ยามีหมักเล่นหมักนาวก็ก็แสบไปอีกรสชาตินึง พี่น้อง หน้าตามาตำเป็นแล้วนี่พี่น้อง อันนี้ก็คือพิเศษที่สุดกระปูดอง กระปูดองมาตามใจเออ
โอ้มีอยู่หมอ
งาน
เนี่ยพี่น้องบะโตะอามาในตัวมันตวงนะในมือตัวนะ อันนี้มันยังบ่ทันได้ตวงมันนะ
ใช่ก็ถูก
ตวงตวงพี่น้องแนวมิ้นแนวนาวนี่แม่นแซ่บ แม่นบ่พี่น้อง แนวมิ้นแนวนาวนี่แม่นแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยของเหม็นเนี่ยอย่ารังเกียจเด้อ ถ้าว่าไผบ่ได้ของเหม็นน่ะเอาไว้อยู่บ่ได้ พี่น้อง
มันจะดีเนาะ
เป็นแต่อร่อยจังเลย แซ่บแซ่บพี่น้องเฮ็ดแซ่บแซ่บอยู่นำมื้อนี้ไผๆก็หยองว่าสีมือวันนาลีนั่นแซ่บคันเขาจะหยองกินเหมือนกันเนาะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือพ่อยกับบ่ให้ว่ากันเด้อ มันทอดไว้อยู่บนนี้พ่อยนะกะยาสถานที่หันบ่ขวบ่ควงนะพี่น้องโอ้ยทางหลังกับบ่เก็บบ่แก่กะยามันพี่น้อง เฮ็ดไปตามแบบธรรมชาติของเฮานี่แหละเฮาเป็นแนวใดก็เห็นแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยจัง ปลาแดกนัวมากนะเฮ้ย หัวฟักหัวฟักในนี่ได้เห็ดกินมันก็มันอยู่คนละทาง นี่ก็คือแนวผ้านัวผ้าแสบ อืมตัก อืมเมที่มาเขาค่ะใส่ปานเกลือเกลือมาเกลือสมเลย อืมเมที่เพิ่นนั้นอันนี้มา นั่นดิ เอาปลาแดกนัวในตามาเนี่ย ปลาแดกนัว
ปลาแดก
อืมปลาแดกในตานี่
ปลาแดกอัน
บ่เอาเด้อตัวเป็นตอนใหญ่น่ะเอาโตปลาแดกเคยใส่น่ะมันจะแซ่บ
ปลาแดกที่ว่าซื้อสำเร็จรูปโลดบ่
อืมอืมบ่ ตัวสำเร็จรูปมีอยู่ในตาน่ะมันแซ่บ
เรื่องนั้นปลาแดกแซ่บ นะบอกว่า
อืม พี่น้องเอ้ย สุดฝีมือไม่ใหญ่แหละมัน นี่คือปลาแดกของแท้ พ่อซะก่อนพี่น้องเข้มเนี่ยเขาสิว่า เขาสิว่าบ่แซ่บได้บาดเขาเหยาะบ่แซ่บแล้วก็ต้องรักษา รักษา ความแซ่บของเฮาอะ <laughs> เขาเหยาะกิน เขาว่าเฮ็ดแน่กูเฮ็ดกินแซ่บนะเขา เพิ่นก็แห้งดีใจแล้วเพิ่นก็ได้แห้งเฮ็ดแล้วบาด ก็แซ่บดีอยู่พี่น้องตามไปกินเบิ่งก็แซ่บอยู่ฝีมือ บ่สิเหยาะแล้วมันก็ขึ้นกับเครื่องปรุงนะเนาะพี่น้อง นี่เครื่องปรุงนี่มันก็แซ่บเพียงบ่
อ้าว ของของยายของกู
แค่มีมะกอกมาแห้งค่ะ อยู่นำกันก็มีความสุข บอกแล้ววันนาลีกับทุกนี่กับบ่ทวงบ่ทันมาได้ก็อาศัย เอื่อยน้องนำมื้อนี้แหละ เทื่อเพื่อเงินเดือนออกก็ยืมแน่ยืมซะก่อนได้เงินเดือนมาก็ใส่ก็แทนคืน เฮ็ดได้เนาะพี่น้องมากันหาอาหารแน่ยามา สู่ไป เฮ็ดชีวิต ทุกคนไปก็ต้อง สู่ส้นดิ้นรน อดทน พี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งก่อนวันนี้พี่น้อง พี่น้องอยากย่างมาตำจะตำมาหุงแท้พี่น้องสิว่าแนวมักเนาะ แล้วแหละพี่น้อง ตำแล้วเรียบร้อยบัดนี้ก็สิได้มาแบ่งมาตักกันได้พี่น้อง ผู้ละถ้วยผู้ละจานแต่ละแต่ละห้องแต่ละห้องเนาะ อันนี้ก็จานนึงเด้อพี่น้องมันสิได้จักจาน จานที่สองพี่น้องก็จานที่สอง ตัวนี้ก็จานที่สามเนาะพี่น้อง หลายเต๋ออยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าถ้าเบิ่งในในในโทรศัพท์มันมันคือน้อยหั้นนะ แต่ว่ามันก็หลายสมควร ตัวนี้จานที่สี่พี่น้องจานที่สี่ วันนาลีก็บอกบอกเอาหลายดอกพี่น้องเออกินกินบ่หลายปานใด
อืมอืมอืม
ของนาลี ของย่า
เบิ่งเนี่ย
เจ๊จานตัวนี้ของตัวน่ะ
เออเออของข่อยละพ่อแล้วเท่านั้นแล้วของข่อยนะเอาน้อยนึง
ฮะ เจ๊ดำสิเบิดบาท ในพี่น้องนาตา อย่าพาเด้อเอื้อยสิทายเอาลงไว้ให้กิน
โอ้ มึงเนี่ยนางเปิดมึงเนี่ยเพิ่นต่ำหูคายน่ะมึงดู
ตั้งองค์ท้ายจานละเก้าบาทเก้าบาท
นี่ดิ นี่ดิ
มาเด้อแม่เป็กแม่ม่านอยากอยู่บ่
หมุนแต่แท้
แม่เป็กแม่ม่านเอ้ยกินน้ำอยากอยากมัน
หมุนแต่แท้ของกูน่ะหมุนสิตายแหละอยู่แต่แนวแนวว่าสิเห็นสิดาเดียวแนวเนี่ย
ฮอดเดือนฮอดแล้วนะบ่ได้อยากได้ฮะ
มันสิเห็นสิดาเดียวมันหมุนอยู่จังหวะเดียว
โอ้
มันหมุนหาขีดหาขีดอยู่ไปจังหวะ
เดือนนายเนาะ เดี๋ยวพี่น้องนี่สิให้เบิ่งอัน
เห็นเห็นบ่นะ เห็น
อันนี้ใช้เบิ่งว่ามันมีจักถ้วยจักจาน
มึงแน่ผู้ คนหัว ถ้ามันหมุนอ่ะ
พี่น้องเห็นบ่หลังจากตำแล้วแล้วมาแบ่งกันก็ได้แต่ละคนน่ะบ่ธรรมดาได้ครกนึงนะ ได้ผู้ละถ้วยละถ้วยเอาไปกันกินอยู่ของไผของลาวได้บัดนี้
อ่ะไปไปซอง หนอง
นะพี่น้องอันนี้ก็คือแรงงานลาวเฮามาแต่
เอออีน่ามันหมุนเลย นั่งที่ตามหูงานมันหมุนตาเบิ่งอยู่กล่องมันหมุน
มาเฮ็ดงานนี่แหละแล้วก็มีความสามัคคีฮักแพงกันนั่นนี่เลยนะพี่น้องกินข้าวหัวเดียว
สิดาอยู่คนนะ
แกงหม้อเดียวกัน
แค่แค่แค่นางนางต่ำ
เออ
เดี๋ยวว่ากันนะ
เออเดี๋ยวตัวนั้นแหละมันร้ายแน่น่ะย่านมังคอนบ่อิ่ม
เอา ไปไปวันเด้อ
ไปวันนี้ไปห้องไผห้องมันพี่น้อง <laughs> มาวันนี้วันนั้นดิจบคลิปไว้เท่านี้กันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้จบคลิปไว้เท่านี้แหละบายบายเป็นกำลังใจวันนารินชาแนลด้วยจ้า